ช่วงนี้เนี่ยเราเข้าฤดูหนาวกันแล้วนะคะ หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามีผิวที่แห้งขึ้น เริ่มมีหน้าแห้งลอกเป็นขุยๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้สกินแคร์ยังไง หรือว่าแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีนะคะ วันนี้เนี่ยอุ๋มมีคำตอบให้ทุกคนเลยค่ะ การมีทั้งหมด ห้า วิธีที่อุ๋มนำมาฝาก ซึ่ง ห้า วิธีนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับผิวที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ เอาผิวแห้งก่อนละกันเนาะเขามีปัญหามาก ผิวแห้งในที่นี้เนี่ยผมขออนุญาตแบ่งเป็นผิวแห้งสองแบบ เราก็จะ แบ่งให้เป็นสองวิธี ผิวแห้งแบบแรกเนี่ยก็คือเดิมอ่ะฉันนะมีผิวแห้งอยู่แล้ว แล้วพอฤดูหนาวปุ๊บ เฮ้ย แห้งกว่าเดิม เออ แห้งกว่าเดิม เหี่ยวกว่าเดิมนะคะ คนที่ผิวแห้งอยู่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมีสกินแคร์ที่ค่อนข้างครบถ้วน เพราะว่าเขาผิวแห้งเขาก็แบบ อัดโบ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 เข้าไปนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเซรั่มน้ำตบ โลชั่น ครีมอะไรอยู่แล้ว คราวนี้เนี่ย คนที่แห้งเบอร์นี้เนี่ย step ถัดไปเนี่ยอาจจะพิจารณา สองอย่างด้วยกัน อันแรกนะคะง่ายก็คือจะเป็นเขาเรียก sleeping mask เออ เพิ่มอีก step หนึ่งเป็น sleeping mask พอเราทาครีมจบใช่ไหมคะ ก็อาจจะเลือกใช้เป็น sleeping mask ก็ได้ sleeping mask ที่อุ่มใช้เนี่ยก็ ถ้าเกิดใครติดตามแบบไลฟ์แบบมานานนะคะ ก็จะรู้ว่าอุ่มชอบซันวาซู ก็จะมีสองรุ่นที่อุ่มชอบใช้แต่ เอ่อก็จะมีเป็นแบบหลอดนะคะ ชื่ออะไรนึกไม่ออกละ แต่ว่าพอเข้าฤดูหนาวเนี่ยมันจะชอบใช้ตัวนี้มากกว่า เพราะว่ามันจะแบบหนักมากกว่านะคะ ก็คือเป็น Sulwhasoo Time Treasure ตัวนี้นะ ออกแบบสีชมพูนิดๆ ดูแก่ๆหน่อย อันนี้ก็จะให้ความชุ่มชื้นมากกว่า ก็คือเราก็จะทา step ทุกอย่างเหมือนเดิม สกินแคร์ที่เราชอบเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่ม Sleeping Mask ไปนะคะ แต่คราวนี้เนี่ย บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะ หรือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากใช้ oil เทคนิคการเลือกใช้ oil อ่า oil เนี่ยมันก็จะมี oil สารพัดชนิดเลยนะคะ สิ่งที่ทุกคนควรใช้เนี่ยก็คือเป็น oil ที่มาจากพืช ไม่ใช่พวก petroleum oil petroleum oil ในที่นี้เนี่ยก็คือจะเป็นอะไรรู้ไหมเอ่ย หลายคนแบบชอบใช้หรือว่าไม่รู้แล้วก็ไปใช้นะคะ นั่นก็คือ baby oil baby oil เนี่ยคือเป็น petroleum oil ก็คือมันมาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีแบบกลั่นน้ำมันแล้วก็ได้มาด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเป็น oil อย่างเดียว เป็นตัวที่จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นอย่างเดียว แต่ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย คือไม่มีพวก antioxidant ตัวบำรุงผิวอะไรเงี้ยนะคะ ไม่มีเลย แล้วก็การใช้ baby oil เนี่ย นอกจากจะไม่ได้ช่วยบำรุงผิวแล้วเนี่ย มันยังมีน้ำหอมด้วยนะคะ ส่วนผสมหลักของ baby oil มีสองอัน คือน้ำหอมแล้วก็น้ำมัน คนที่มีผิวแพ้ง่ายนะ หลายๆคนพอไปใช้ baby oil แล้วก็คุณหมอคะ แพ้ แพ้กว่าเดิม แน่ค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำหอมนะ อาจจะทำให้คนที่แพ้อยู่แล้วเนี่ยแพ้กว่าเดิมได้ แล้วก็น้ำมันลักษณะนี้เนี่ยคือจะเป็นน้ำมันเคลือบผิวไม่ซึมเข้าสู่ผิว แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันที่อยากจะแนะนำนะคะ มันจะแบ่งเป็นสองแบบ น้ำมันจากพืชก็มีสองแบบด้วยกัน อันนึงเนี่ยก็คือเคลือบผิว อันนึงเนี่ยซึมผิว ในฤดูหนาวแบบนี้เนี่ยควรจะใช้แบบไหน เรามาสอนวิธีดูก่อนดีกว่าว่า oil อ่ะที่จะซึมผิวกับ oil ที่เคลือบบนผิวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ Product ตัวแรกเนี่ยที่ผมจะให้ดูก็คือเป็น Yves Rocher นะคะ ตัวนี้เคยรีวิวไปเหมือนกันเป็น Anti-Age Global นะคะ เขาเคยเชิญผมไปเป็นวิทยากรด้วยนะ อันนี้เนี่ยต้องเขย่าก่อน แล้วก็ใช้ อ่า ซึมผิว ซึมผิว ส่วนใหญ่จะตอบซึมผิวนะคะ อ่า จริงๆแล้วเนี่ย นี่ตัวนี้ คือถ้าเราไม่รู้ว่า เฮ้ย ออยที่บ้านฉันเนี่ยมันซึมหรือว่ามันเคลือบ ง่ายนิดเดียว ลองบนผิวเราเลย หยด จิ้ง แล้วก็ลองลูบดูนะคะ สักพักเนี่ยให้สักพักแล้วก็รอ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วสักพักหนึ่ง สองสามนาที ก็จะ เราก็ใช้หลังมือลูบอีกที เอ้า ไม่มันเลย แบบนี้เนี่ยก็คือเป็นน้ำมันที่ซึมเข้าสู่ผิวนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วสกินแคร์ที่เป็น oil ที่ผมอยากแนะนำเนี่ยก็คืออัน oil หลักๆของเขาเนี่ยคือ oil ที่ซึมเข้าสู่ผิว มันก็จะช่วยบำรุงผิวด้วยเนาะ แล้วก็มี oil ส่วนน้อยที่จะช่วยเคลือบผิวอยู่ มันก็จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดี แบบนี้เนี่ยคือซึมผิวได้แบบเร็วมากๆ อันนั้นก็จะเป็น oil อีกอันนึงที่จะแบบเคลือบผิวเลยนะคะ มันจะแบบมัน มันอยู่นั่นแหละ เออแล้วก็ถูแบบรู้สึกเลยอะว่ามันไม่ไปไหน แบบนี้เนี่ยคือเป็น oil เคลือบผิว oil เคลือบผิวเวลาเราใช้เนี่ยก็จะแอบมีความเสี่ยงนิดนึงในการอุดตันสิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะทำเสริม oil เข้ามาในสกินแคร์ อมก็อยากจะแนะนำ oil ที่ซึมเข้าสู่ผิวมากกว่า เพราะว่าผิวแห้งเนี่ยเราก็จะมีครีมมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วที่จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นผิวนะคะ ต่อมาผิวที่แห้งรองลงมานะคะ ก็คือเดิมเขาอาจจะเป็นผิวธรรมดา แล้วก็พอฤดูหนาวเนี่ยก็แห้งมากขึ้นนะคะ เทคนิคที่อมอยากจะแนะนำก็คือว่าอาจจะลองเพิ่มครีมดู คือถ้าสมมติว่ามีครีมหนักอยู่แล้ว อาจจะเลือกที่มันเป็นเนื้อโลชั่นนะคะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อโลชั่นที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ผมที่ตัวเองทำนะ ตัวที่ตัวเองทำเลย ปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าอุ่มใช้เนี่ยก็จะมีเป็นเซรั่มใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยครีม เซรั่มอะไรก็ว่าไปแล้ว แต่ก็จะมีตัวของซันวาซูสองตัวเนี้ยที่อุ่มจะใช้เฉพาะฤดูหนาวเท่านั้น ฤดูอื่นๆเนี่ยอุ่มก็จะไม่ใช้สองตัวนี้ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยตัวที่แบบเป็นเหมือนเนื้อเนี่ยค่ะ เป็นน้ำเลยอะตัวหนึ่งเป็นน้ำเลยนะคะ ก็คือแบบอาก็ช่วยพรายผิวให้น้ำกับผิวเพิ่มขึ้น และอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหอมชอบ เป็นเนื้อแบบนี้ เป็นเนื้อโลชั่น ก็คือไม่ได้เป็นครีม เป็นแค่โลชั่น เขาจะเขียนว่าเป็นลักษณะ emulsion เพิ่ม step เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้แบบเออผิวแบบชุ่มชื้น เป็นแบบ emulsion นะเนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าก็จะร่วงลงได้ คือเนื้อไม่ได้เหนอะขนาดนั้น อ่า ก็คือจะเป็นวิธีที่สอง ก็คือเพิ่ม step ที่มันเป็นเนื้อครีมเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้เป็นครีมหนักๆ จะเป็นลักษณะของเนื้อโลชั่นหรือว่า emulsion นะคะ ตัวซันวาซูเนี้ยก็ดี แล้วก็อีกอันนึงที่ผมแบบก็ชอบเหมือนกันก็คือเป็นตัว Biotherm ซึ่งเขาก็จะเขียนว่า emulsion เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม emulsion เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสริม emulsion เข้ามาในสกินแคร์อีกตัวหนึ่งก็จะช่วยทำให้แบบผิวชุ่มชื้นขึ้นได้ เดี๋ยวมาให้ดูเนื้อดูนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ เหมือนกันก็คือแบบ เหลวๆหน่อย ไม่ได้เป็นเนื้อหนักเพิ่มขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกรณีของผิวแห้งนะคะ ผิวมันเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยฉันจากเดิมมันกลายมากำลังพอดีไม่ได้มันขนาดนั้น จริงๆแล้วก็บางคนก็ไม่จำเป็นจะต้องเสริมอะไรเลยนะคะ แต่ถ้ามันเป็นผิวมันแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแห้งเพิ่มขึ้นอยากจะเติมน้ำให้กับผิว อุ๋มก็จะแนะนำเป็นพวกเซรั่มไปเลย เซรั่มในที่นี้เนี่ยมีได้หลากหลายมาก ก็คืออาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็น balancing water อันนี้ซันวาซูที่อุ๋มใช้นะคะ หรือเป็นเซรั่มงอกอีกมาอีกตัวหนึ่งอย่างเช่น นี่ วิชชี่ ตัว probiotic fraction อันนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเนื้อเซรั่มมันก็จะแบบ ข้นหนืดแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น แล้วถามว่ามันจะทำให้ผิวมันมากขึ้นไหม ไม่ได้ทำให้ผิวมันมากขึ้น แต่มันจะเติมน้ำให้กับผิวมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของผิวมัน สำหรับผิวแพ้ง่ายและผิวเป็นสิวนะคะ ผิวสองแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้เลือกใช้สกินแคร์อะไรที่มันแบบแฟนซีเยอะแยะมากมายนะคะ ชอบลองของใหม่อะไรเงี้ย คนสองกลุ่มเนี้ยห้าม บอกเลยว่าห้าม เพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะทำให้ผิวเราเกิดปัญหามากขึ้นไปอีกนะคะ คนสองกลุ่มนี้เนี่ยวิธีใช้สกินแคร์เมื่อ เราอาจจะแบบผิวแห้งมากขึ้น ฤดูหนาวอะไรเงี้ยค่ะ เป็นกรณีเดียวกันก็คือให้ใช้ครีมที่มี พอเราทารอบที่หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราใช้ Resist Skin อยู่ Resist Skin เนี่ยก็จะเป็น มอยเจอไรเซอร์ที่เขา เขาเรียกอะไรเหมาะกับผิวแพ้ง่าย เพราะว่าไม่มีทั้งน้ำหอมแล้วก็สารกันบูดนะคะ เราอันนี้มันก็ใช้หมดไปแล้วนะ ชอบ สำหรับผิวแห้งใช้ได้เพราะเนื้อค่อนข้างหนักนะคะ ก็ทาก่อนรอบหนึ่ง เสร็จปุ๊บ เราก็ตีต่างว่าไอเนี้ยคือสกินแคร์อีกชิ้นหนึ่งของเรา จะคิดว่ามันเป็นแบบ sleeping mask ก็ได้ หรือว่าจะคิดว่ามันเป็น emulsion หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ตัวเดิมของเรานี่แหละ ทามันอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือเทคนิคที่อยากจะแนะนำให้กับ คนที่มีผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวที่เป็นสิวอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าการลองสกินแคร์ใหม่ๆของเราเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้เกิดปัญหาผิวได้นะคะ วิธีสุดท้ายนะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยลืมไม่ได้แล้วก็ควรจะเริ่มทำตั้งแต่แรกด้วย นั่นก็คือ ตัด สกินแคร์ที่ทำให้เราระคายเคืองออกไปค่ะ ยกเว้นกรณีสิวนะ คือเป็นสิวอะก็ยังจะต้องใช้ยาอยู่ อย่าหยุดนะคะ อาจจะลองดูอย่างเช่นบางคนจะใช้ตัว benzoyl peroxide หรือว่าตัว Epiduo อยู่นะคะ อาจจะลดเวลาของมันลงก็ได้ อย่างเช่นปกติเนี่ยทา สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมง เราอาจจะลดลงมาเหลือสัก ห้า นาที แต่ขาดไม่ได้นะคะ การลดเวลาที่ตัวยาเนี่ยสัมผัสผิวหน้าเรา ก็จะช่วยลดการเกิดการระคายเคืองได้ แต่ก็ต้องคำนึงด้วยนะคะว่าลดการเกิดระคายเคือง แต่ก็ ลดประสิทธิภาพด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าอยากจะปรับ ตัวยาทาซิวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีคุณหมอดูแลอยู่เนี่ย อาจจะลองปรึกษาก่อนได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวไหนอีก วิตามิน เอ ถ้าเกิดใช้ใครใช้ดิฟเฟอริน หรือว่าเป็นเรติโนอินอยู่นะคะ ถ้าพอเข้าฤดูหนาวแบบนี้เนี่ยแล้วผิวเราแห้งมากขึ้น อาจจะลดวันก่อนก็ได้ อย่างเช่น เดิมเราใช้ทาทุกวันเลย เราอาจจะลดลงมาเหลือใช้แค่วันจันทร์พุธศุกร์สัก สาม วันต่อสัปดาห์ถึง สี่ วันต่อสัปดาห์ดูนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราดีขึ้นได้ อ่าอันนี้เป็นกรณีสิว แต่ถ้าเป็นกรณีแบบเออเราเอาไว้ทำให้เราหน้าใสบำรุงผิวหรือว่าป้องกันการเกิดริ้วรอย อันนี้ก็คือสามารถ จะตัดสินใจได้ง่ายเลยเนาะในการที่จะลดมันชั่วคราว ตัวที่แบบลดตัวแรกเลยนะ ใครใช้พวกกรดต่างๆ กรด เอ เอช เอ อยู่นะคะ แล้วก็เอ้ยผิวฉันแห้งมากขึ้นในช่วงนี้ ลดไปเลย นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลในช่วงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดยังใช้อยู่อยากหน้าใสหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะทำให้ผิวพังมากกว่า ที่ผิวเราจะสวยใสนะคะ เพราะว่าผิวเราอ่ะต้องมีสุขภาพดีถึงจะสวยได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้สกินแคร์ในช่วงที่ สกินแคร์ที่ระคายเคืองในช่วงที่ผิวแห้งเนี่ยก็อาจจะยิ่งทำให้ แย่ไปกันใหญ่นะ อาจจะพังกว่าเดิมได้นะคะ